เสนอบทบาทของบักคำหน่อย เมาแบบนี้ขี่บ่กิน ยานยานยาน ฮอดแล้วบ่ครับ ฮอดละ ถ้าเที่ยวสอดแจ้งเมาเลยนะครับเนาะ ไผว่าเฮาเมาเมาหรอก ฮอดแล้วก็ลงดิครับเงินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมองใดวะ เอาเอ๊ะ ปกตูเอาเอาเอา ถ้ามันติดเสามันก็เปิดมาถึงเว้ยเอ๊ะเสานี่มันจังเกกาเว้ยมาถึงเนี่ย เอ๊ะมันจังไดวะ โอ้ยเมาหลายจนหาทางลงรถบ่พอดิเดี๋ยวนี้ อย่าเว่าดูถูกเข้าปานนะนะเฮาลงได้อยู่หมอเอียง เงินครับค่ารถ อ่ะค่ารถค่ารถเอาจกจกถงเอ๊ะมันเป็นยังไงคือตัดส่งถงเลิกแค่จกถงว่าเถอะเอ๊ะมันเอ๊ะเอาเอาเอาติดติดเอาติดเอาติดติดว่าออกเอาเออเออเออ เออเออ เอาเอาเอาใส่ใส่เอาจังไดเดี๋ยวนี้โอ้ย ประตูส่งก็มีทีเดียวนี้ ประตูส่งบ่มีนะมันมันเอามันภาชนะต่อจกบ่ถึงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเว้ยเออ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  เออ เฮ้ย เออนี่นี่เออโอ้โอ้เฮ้ยมึนติ้วเลยเท่าใดราคารถอ่ะ ตามมิเตอร์ครับ มิเตอร์ ห้าสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวเอ๊ะยังวะ มิเตอร์แม่ยังขึ้นเรียนมาซ่อจะบัดนี้นี่เอาจังไดวะ มันมาห้าสิบเอาเอาเอามึงเรียนไปซ่อซะกันนะเท่าใดทอกันไปนะ จักบาทให้มันหูกันไปเลย ฮะศูนย์ศูนย์สตางค์ไม่ต้องเสียกระตัง <laughs> เอาขี่ยาไปโอ้ยโอ้ยไม่ได้ยังวะเฮ้ยบ่ให้เงินค่ารถเงินแม่ในมิเตอร์มันขึ้นศูนย์ศูนย์กูจะให้มึงได้ยังไงวะเฮ้ยมันอยู่ใส่นกกุญแจเฮือนบัดนี้เนาะ เอ๊ว่าเอาใส่ถุงไว้อ๋อไว้ใต้อ๋อ บ่มีอยู่ใต้หมองเหยียบนี่ก็บ่มีใต้พรมก็บ่มีกระถางดอกไม้ก็บ่เห็นนี่มันไว้หมองใดเนาะเนาะ <coughs> เว้ย มองไว้เขาทางลัดดีกว่าไว้เออ เออ เออนี่ล่ะเขาทางหน้าต่างนี่ล่ะสำบายบ้านเฮาบ่มีไผว่าหยัง <coughs> ใครบ่ได้ใส่ก่อนหน้าต่างไว้เอ้ยป่าสวบตีนแม่มึงเอ้ย โอ้ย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 มันยังได้ป่านี่มาง่ายบ้านมันอยู่ใกล้หน้าต่างกูแทบบักฮามึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่อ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 ไอ้อืม หน่อยแม่ เอ๊ะมันยังวะเอากุญแจบ้านโอ้ยหาเกือบตายบ่พ่อแม่ไม่ออกทั้งหน้าต่างไปเข้าประตูเข้าตามตอกออกตามประตู <laughs> เอ้ยโบราณเอ้ยป่าสวบตีนกูหามันไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใส่หูไข่ไข่เออนี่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 แต่แต่แต่มันยัง พรมวิเศษวะเอาแต่แต่แน่แน่แน่ แน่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 คุณพ่อมวิเศษเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะติดตีนแล้วนะติดตีนผมแล้วได้บัดนี้ได้เอาเอาออกไปแม่คุณพ่อมง่ายเอาไปแม่โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณพ่อมคุณพ่อมคือบ่ง่ายบ่ว่าจะเตอหายามมือเอ้ย อืมบัดสิออกก็บ่บอกเนาะหงายหลังก้นจีทางเลยแม่เอ้ย อืมเย้ ว่าเท่านี้ด่าเท่านี้ก็เอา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 ที่สวบกูบอกบักเสือดาว นะอย่าได้บักเสือดาวนะแน่มันอย่างอีกแน่แต่แต่แน่มึงหนากูทั้งสองตัวมึงที่กัดกูบ่ อย่าได้ กูเจ้าของมึงเด้มึงอย่าแน่แน่แน่อย่านะอย่าเฮ้ยกูเลี้ยงมึงมาแน่ เฮ้ย กัดกูแล้วมึงมีเรื่องเด็ดขาดเด้แม่นว่าล่ะมึงบ่กล้ากัดนั่นว่ากัดแม่กัดรถกัดเอากัดกัดแน่มันต้องซื่อสัตย์มันบ่กัดเจ้าของเห็นว่าเตะก็บ่กัดแม่นบ่หำเตะได้ก็บ่กัดเด้แม่นว่าล่ะเย็บปัดเย็บเด้อบัดแม่มันไงอ๋อถ้าถ้าถ้าบักนี่เลี้ยงบ่เชียงหักหลังอ่ะ เจ้าเจ้า กัดเจ้าของมาหำกุ๊ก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 กัดเจ้าของกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ย หมู่เดียวกันแน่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 สวบสวบกูสวบกูนี่นี่นี่ นี่เลี้ยงบ่เสื่องนี่อุตส่าห์เล่นน้ำยังว่าเอ้ยบักอันนี้ใครแน่นอนอาปากซื่อๆเว้ย เออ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 แม่ละเติมดีกีจังหน่อยมันยังสีสบาย เฮ้ย แน่แน่เอ๊ของในบ้านกูเดี๋ยวนี้มันหักหลังกูเหมือนนี่ว่าเนี่ยแม้กระทั่งขวดเรายังแล่นหนีจากกูนี่ว่าเนี่ยแน่ไอ้ไอ้อย่าอย่า อย่า จับว่าท่าน มึงจะเก่งก็กูได้ยังไงกูซื้อมากับมือมึงต้องเสร็จกูแน่นอนนะเสร็จเสร็จโอ้ยบักวิสกี้เอ้ยเฮ้ยแน่แน่แน่เอาไปทางนั้นมันมาทางนี้เอาไปทางนี้มันไปทางนั้นโอ้ยโอ้แน่โอ้โอ้โอ้หายองมือเสือติดโต๊ะ <laughs> คือว่ามันเหล่าแลนหนีมาได้แท้มันเสือติดโต๊ะเนาะ <laughs> มามามาเหล่ามาแน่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 อย่ามาหยอกกูเด้อเหล่าเด้ออย่าเด้อเหล่าเด้อเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเออเออ นั่น ไปบลอดนั่นวะ มันต้องรับใส่เจ้านายนะแม่ นี่สมโซดาเอาบ่มีวะ เออจอกยังไงใส่เอาก็บ่ถืออีกมันจังไดวะ เออ อ้าวโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแม่มันจอกบ่มีดาก เออเฮ้ย โอ้ย อืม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 นี่ ไอ้สุบ อืม ถิ่มมันไปรถกะไอ้แมงใหม่มือกูโอ้มันยังไงวะเอ๊ะ จูดยามือขวาถือไม่ขีดมือซ้ายเอ๊ะโอ้ยถิ่มพิษตัวบัดแท้หากินมึงไงเอา ถิ่มนั่นนี่ก็บ่ถือกว่ากระโถนนะโอ้ยเว้ยแม่มึงไงมันยาแล้วกูมือถ้อยเส้นเก่าเด้ สมัยเด็กน้อยนักเรียนไม่ไผเก่งกับกูหรอก เรื่องถ้อยเส้นเนี่ยมันต้องกู ไอ้ถ้อยหลุมถ้อยเส้นนี่กูผู้เดียว หยอดหลุมบ่ ปั๊บเนี่ย อือหือเอาไว้ไว้เที่ยวสอดแจ้ง อยากนอนนะ อ่า อ่ะ คือบัติดว่ะ สร้างมันเถอะเว้ย อ่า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 ผมยายายาห้อยห้อยไว้เสื้อ ห้อยไว้ยืดใส่ก็ได้ตัว ไม่งองเลยว่าใส่เสื้อขึ้นไปนอนก็ได้ตัว เอ้ยนั่นโอ้ตัวขั้นใดแม่ยังง่ายนี้จากกูได้จังไรวะโอ้ยดังเวอร์เลยเว้ยว่าไหวเว้ยอ่าอย่าอย่าบักเสือตัวนี้มึงเฮ็ดได้เหล่ากูแลนฮะ อย่ามาคิดว่ามันสินี่นี่นี่แลนบ่ออกดอกเหล่า อ่าอ่าอ่า อืม นี่ ฝีมือฝีมือเนี่ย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 ยังเอาต้อยบอกมึงยังเอาต้อยบอกว่ายังยงอย่ามากัดกูมึงมาตั้งนั่นมาตั้งสมอ่อยดอกกูเตะเท่านี้นึงมาต้องมาขอร้องมาต้องมาคุกเข่าอ่อนวอนเออเออเออท่อ เฮ็ดกูก้นกี่ทางเลยเนาะ เก่งเนาะมึงอะเก่งเนาะ เฮ้ยขึ้นไปนอนเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัว แบบนี้ขึ้นไปนอนดีกว่าเอาคันใดยังมามาหลายขันไต่มันแท้ มาน่านสุดแท้แน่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 ป้านมันมาจะใส่หลายแต่คันใดโอ้ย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 แน่ มันเป็นยังไงวะมันหักหลังไปหมดเลยของในบ้านหลังนี่ไหมอืมเอาบ่มีน้ำเอาฝาลิ้น อ่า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  โอ้ย มันต่อบ่ติดจะไว้ยาเนี่ย นอนดีกว่า อ่าอึบนี่นี่ขึ้นแบบนี้รับรองเลยขั้นใดมึงออกมาบ่ได้ หนีกูบ่พ้นนักเห็นว่าขึ้นสำเร็จแล้ว บัดนี้ก็ไปนอนแต่วันนี้เข้าห้องนอนได้เลย สบาย เออโอ้ยเออเออโอ้ย โอ้ยนี่ยังวะ ไพ่ตีปากกูวะ โอ้ดังโยกเลยกู แหม ขึ้นทางนี้มันลอยตีกูบ่ขึ้นทางนี้ก็ได้ มึงบ่ฮู้ดอกว่ากูลอยขึ้นทางนี้ เอ้ยบ่ไหวเว้ย ทำไมบ่ไหวมันยังโยนอยู่ฮะ เอาได้ดีวะ เอ๊ะ เออ เออเออเอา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 ยังก็ โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเออเออโอ้ย โอ้ย วินเลยกูโอ้โอ้โอ้ยฮะ เอ้ย อืม เออเออว่ามันไม่เมามันยังขึ้นลมว่ะ อ่า โอ้ยอ่าเออเออเออโอ้โอ้ยเอาโอ้โอ้ อ่า ใครเนี่ยเอามันแพ้มาหอกูมาเด็ โอ้ยหากินมึงเอ้ย ขึ้นทางไม่ก็ได้แต่ขั้นใดหักหลังขึ้นมองไม่ก็ได้ เฮ้ย อย่ามึงอย่ามาขึ้นหักหลังกูอีกนะจ้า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 นี่นี่ สบาย อ่า เปิดอ๋อเออโอ้ยตัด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 หยุดอ๋อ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 เงาแท้ตัวขั้นใดนี่ไหมอ๋อท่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 อขนาดกูปีนกันทางอื่นนะมึงยังมาตีกูอีกว่าขั้นไหนนี่ไหมแม่งไง อืม โอ้ย เออเออเออ เออโอ้ยเออเออมันยังวะมาตีได้ตีดีแท้ ฮะอ๋อ ถ้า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 จังหูบักลูกตุ่มนาฬิกามึงมาได้ตีกูดอกอ้า เสร็จก่อ เฮ้ยปาดเถอะ เขาแบบสุภาพบุรุษมาได้เลยเนี่ยนะต้องเขาแบบข้านเขามาคือหมาหน่อยนี่เว้ยโอ้ยเว้ย เออ เออ เตียงเตียงนอนเนี่ย เตียงเอาเตียงเสียไปใส่ว่าเตียงนอนเตียงเอ้ย ฮะเออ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 โอ้ยอะเอ้ไอ้เอ้โอ้ยมึงป้ากูหมุนแนวนี้อ๋อเอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ยอ่ะเฮ้ยกดนี่อ่ะเฮ้ยเป็นเอออ๋อเออ โอ้ยแน่แน่ นี่มันกดปุ่มใดว่าเตียงจังมาวะ ฮะเออเนี่ยเนี่ยกดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายมันว่าบุญหาที่แตกอย่างนั้นเนี่ยเศร้าแม่เตียงโอ้ยเว้ยมันเป็นยังไงวะบ้านแสนกลเนี่ยเว้ย ก็สิเห็นเตียงนอนลงมาแม่ ลงมาแม่คนสินอนน่ะ อะเออแม่มึงเอ้ยตอนเอิ้นก็บ่ลง โอ้ย หัวไข่เลยกู เอ้ย เอ้ยเอาไว้เอ้ยเอาหมวกเฮ้ยหมวก โอ้โอ้ยเตียงโอ้ เตียงลุกไหมห่วย หมวกเออเออเออเอาเอาเอาเตียงกินหมวก หมวกถือเตียงทับ โอ้ย นี่ยังวะ มุนนุยปุ้ย โอ้ยหากินมึงเอ้ย เนี่ย ยากองนี่ก็ได้ต่อก็บ่ติดจ้าเขียเออเออโอ้ยแม่นหยังไผยกง่ายเอา แน่ โอ้ยบ่ได้บอกว่ามึงขึ้นไปมึงก็ขึ้นไปเนาะบักหาว้าเออเออแน่แน่บ่ท่านได้บอกให้ลงก็ลงโอ้ยโอ้ยวินวิน โอ้ยมันเป็นยังไงเนาะเตียงนี่ยาเด้อบางยาหยอกกูเด้อเล่นครับไผบ่เล่นเด้อไอ้อีแน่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  อันนั้นนั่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 นเออแม่มึงก็เตะปากกูเฮ้ยโอ้ยอย่าอย่าหำอย่าอย่าเล่นกับบักหำหน่อยอย่าเอาเอาเด้งเลยเอาเอาเอาบ่แม่นขี่มาได้กูขึ้นนอนเตียงได้ไอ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 ้อย่าอย่า แน่แน่แน่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ละบัดนี้มึงอยู่ละอ๋อโอ้ยแน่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 เตะพ่อพ่อหนีบกัดกูอีกเออเฮ้ยเฮ้ยเออ เออเออโอ้ย ฮะ โอ้เตียงนี่มึงเด้อมึงเด้อเตียงเด้อ อืม อย่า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 มึงอย่าหลอยหนีกูอย่าอย่ากูบ่เผลอคือเก่าแล้วบัดนี้ อย่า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 หยิบบ่ได้วะหยิบบ่ได้วะอย่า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 เฮ้ยแนวไหนวะ อืมอืมนั่งทับไว้ก็ได้ ฮะ มึงบ่มีโอกาสหนีไปดอก เอ้ยตัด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  เออ อย่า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 กันนั่นเลย เฮ้ยหลุดเอาโอ้โอ้ย มึงว่ามึงอะไรเออเออแม่มึงไง ฮะ หลุดมาหมดเลย ฮะ ก็ได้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  ฮะ มึงว่าให้นอนทั้งทึ่ง นอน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 ใต้ก็บ่ได้เข่าบ่ได้อะบ่เป็นหยังเฮ้เอา สบายสบายโก ฮะ นอนใส่ก็คือเตียงอะนอนมองใดก็เตียงคือเก่า นอนสบายเฮ้ เฮ้ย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 แน่แน่ แน่ แน่มึงเสกกูว่าเตียงผีสิงบ่ อย่าได้บักหามึงไงกูนอนนี่ก็ได้บ่จำเป็นดอกเตียงเติงอ่ะเอ้ยบ่เห็นแค่เลย ฮะนอนนี่ก็สำบาย อืมเออโอ้ยแม่มึงไอ้ อันกูสินอนก็บ่อยกูนอนดิ้นหนีบัดกูบ่นอนเสือกลงมาให้นอนนี่บ่ ฮะ โอ้ยเออเออเอา เอา เอา ขาดเลย โอ้ยเออเออโอ้ยเอ้ย เฮ้ยบักเตียงไอ้บักเตียง ยุงแล้วบัดนี้มองนอนก็บ่มี เฮ้ย เออเออ เตียงพัง เอ๊ะ อ่ะ อ๋อ โอ้ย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 ลวกลวกน้ำลวกโอ้ยน้ำลวกโอ้ยบ่แม่นไก่เด้อกูบ่แม่นไก่เด้อมึงมาลวกกูหาที่แตกเนี่ยบ่แม่นไก่เด้อแม่มึงไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยสิกินน้ำหน่อยเดียวนึงก็จะได้เจ้แม่นมันเนาะโอ้โอ้ย นอนมันไหนก็ได้ตัว เออเออเหม็นงอเลยนอนใส่ก็ได้แต่ลูกผู้ชายว่าจะบ่มีขวยมดแดง <laughs>